หลังจากที่ทำสูตรนี้ไป เป็นเวลา1อาทิตย์นะครับ เพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหม ใบมะกรูดของฮีโร่แตกยอดแล้วครับ สวยมากเลย แล้วก็ต้นถั่วของฮีโร่นะครับ ออกดอกแล้วครับ ต้นมะนาวปลูกได้เดือนเดียวเองนะครับ ออก ติดดอกมีลูกเฉยเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ได้ผลจริงๆนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อันนี้ กะเพราไม่ต้องพูดถึงครับ <laughs> ติดดอก โอ้ มะเขือก็ติดดอกดีนะครับ ติดดอกดีแล้ว มาดูวิธีการทำกัน ให้เพื่อนๆนะครับนำชูรสนะครับ ง่ายมากเลย นำชูรส ไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้นนะครับ น้ำปริมาณ7ลิตรนะครับ ชูรส1ช้อน ช้อนโต๊ะนะครับใส่เข้าไป แล้วทำการคน เดี๋ยวฮีโร่คนก่อนนะ โดยในตัวชูรสเนี่ยเขาจะมีผงโซเดียมกลูตาเมตนะครับ ตัวเนี้ยช่วยเร่งการแตกดอกได้ดีมากๆนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆนำไปรดราดกับต้นไม้ของเราได้เลย อย่างเช่นต้นกะเพรานะรดไปเลย ไม่ต้องเยอะนะครับ มะเขือ นิดเดียว ต้นมะนาวนะครับ รดโคนต้นเข้าไปเลย และคุณนายตื่นสายชอบมากนะครับ ออกดอกสวยมาก ต้นมะกรูดรดไปเลย นี่ด้วย เนี่ยแล้วทีเนี้ย ดูผลการแตกดอก แตกยอดเขาจะแตกยอดสวยมากเลยนะ นี่นะครับ แตกยอดสวยมาก ใบเขาจะสวยมากเลย ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งเพื่อนๆจะเห็นเลยความแตกต่างนะครับ ยอดพืชผักสวนครัวของเพื่อนจะแตกยอดแบบนี้นะ นี่ สวยไหม แตกยอดดีมากเลยนะครับโอเคนะครับไปลองทำตามดูได้นะครับ สูตรฮีโร่นะครับ วิธีนี้นะครับ ช่วยเร่ง แตกดอกเขาเรียกว่าเร่งตาดอกนะครับแล้วก็เร่งการแตกยอดนะครับ ได้ดีมากเลยโอเคนะครับถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับไปลองทำตามดูนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับคนที่ยังไม่ดูคลิปนี้เนาะเผื่อเขาจะชอบปลูกต้นไม้แบบพวกเราเนาะ วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากเพื่อนกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ